นะครับการปลูกเสียบแบบมันก็ได้แต่ว่าต้องเสียบลงลึกครับผมให้มันโผล่จากตาสองตาเหตุผลคือต้องโผล่โผล่จากตาสองตาก็คือ ให้มันนะครับมารับแสงนะครับเนาะขันขันตาสองตาทั้งเครื่องเนี่ยการปลูกลงไปนะครับขันตาสองตาทั้งเครื่องบ่ขึ้นมารับแสงนะครับตาส้มเนี่ยบ่ขึ้นมารับแสงนะครับโอกาสหญ้าหวานเฮาสิใหญ่สาหญ้ามันอยู่คุ้มเร็วนะครับหญ้าอื่นมันอยู่คุ้มเร็วก็หญ้าหวานแต่นะครับขันเฮาอ่าเสียบลงไปนะครับเสียบไปเบื้องนะครับก็คือเสียบประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็คนปลูกเป็นมันนี่ขึ้นในลักษณะแบบนี้แต่ขันเฮาปลูกโพ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนมาเห็นนะว่าคือปลูกโพหลาย ขันเฮาปลูกโพหลายนะครับมันนี่ขึ้นน้อย อันนี้นะครับสมมติผมผมปลูกนี่อาจจะไม่ยากขนาดนี้ดอก เนี่ยผมปลูกประมาณซ้ำนี่ก็มีนะครับเนาะขันเฮาไอ้ตามันโผล่จากตาสองตาซ้ำเนี่ยครับไอ้โผล่ขึ้นจากดินซ้ำเนี่ยนะครับมันนี่ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ละขึ้นมาหลาย อ่ามื้อนี้แค่อาจจะที่จะบัวต่อไปอาจจะเป็นรอยแล้วขยายได้เท่านี้แล้วเนาะจะให้พ่อเลี้ยงหนูนะอ่าก็เอ็นเฮ็ดดีด้วยใช่ไหมคนที่เฮ็ดที่เป็นแบบไหนนะครับที่กี่ก็เป็นเนี่ย โอ้น้องมาสอนแน่เนี่ย ต้องเลี้ยงเนาะต้องเลี้ยงพ่อไม่อย่างธรรมดาใช่ไหมเนาะ เลี้ยงไม่ได้ลูกแต่ผมมาดูฝั่งนี้แล้วเลี้ยงแค่สองเดือนก็ได้ลูกแล้วเนี่ย ที่ตัดสินใจนานไหมครับตัดสินใจนานไหม บ้าหรือเปล่าเนาะ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับมื้อนี้มาพอครับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกาสีมาถึงนะครับ การปลูกหญ้าหวานหรือว่าเคล็ดลับการเลี้ยงพันธุ์นะครับเนาะเฮามาเบิ่งท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลกันเลยนะครับในท่อนพันธุ์นะครับกาสีประมาณนี้นะครับการที่เลี้ยงปลูกที่ดีนะครับก็คือ ตามันต้องขึ้นแล้วนะครับเนาะ มันต้องบ่มนะครับเนาะก็คือตามันขึ้นแล้วก็คือมีตาแล้ว นะครับเนาะมีตาแล้วขึ้นแล้วนะครับอ่าข้างบนนี่ก็ขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่านะครับอันซุ้มขาวหรือว่ามีตานี่นะครับเอาไปปลูกนะครับเอาไปปลูกมันต้องใส่เวลาในการบ่มหรือว่านะครับเมื่อเมื่อมันขึ้นมาแล้วเขาเอาเขาบ่มแล้วสักพักหนึ่งสักสองสามอาทิตย์เนี่ยเขาเอาไปปลูกนะครับ มันน่ะสีหักนะครับโอกาสที่มันเอาห้องเคลื่อนย้ายอย่างเสียเอาไปบ่มไว้ใส่กระสอบใส่ถุงไว้นะครับเอาไปเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายไปอย่างเสียมันสิหักแต่บ่คือซุ่มมีตาตะปูตีปีงเสียเขาตัดจากอ่า หาหาตานะครับหาตากันนับได้หนึ่งสองสามสี่ห้ากับประมาณนี้นะครับหาตากับประมาณจากอ่า สี่ห้าเซนจังซี่นะครับหาตาสิบตานะครับการปลูกนะครับการปลูกก็คือยานะครับยายาไปปลูกนะครับยาไปปลูกแบบเสียบปลูกให้มันสูงนะครับแต่ผมปิดตัดให้เบิ้งนะครับเนาะ การปลูก อ่าครับท่อนพันธุ์ซุ้มนี้นะครับบ่แนะนำให้ปลูกก็คือมันอ่อนเกินไปนะครับเนาะท่อนพันธุ์ที่แนะนำให้ปลูกก็คืออ่ามีตาขึ้นแล้วหรือว่ามีหากขึ้นประมาณนี้นะครับเนาะอ่ามีหากขึ้นมีตาขึ้นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้คือกันนะครับอันนี้แนะนำอันนี้ปลูกได้เขาสิปลูกแบบล่มอ่าตัวนี้นะครับเด้อตัวนี้นี่เขาปลูกล่มคู่อ้อยก็ได้คือปลูกล่มคู่อ้อยก็คือกบลงไปนะครับแล้วก็เอาดินปกจากสองสามเซนนะครับเนาะตัวนี้คือการปลูกกบลงไปอ่าสามารถเอาดินปลูกแบบอ้อยได้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับปลูกแบบอ้อยบ่ได้นะครับสิบ่เกิดเลยมันสิเน่าเลยนะครับเพราะว่าคันโจชื้นๆนะครับสิเน่าเลยนะครับแต่ว่าหญ้าหวานนะผมบอกว่าปลูกง่ายนะครับเห็ดหลุดมือกระติดกับผมเห็ดหลุดมือกระติดนะครับบ่ได้เว้าโพดนะครับเนาะการปลูกนะครับการเสียบผมจะบอกว่าให้เสียบลงให้มันลึกที่สุดครับผม เสียบลงให้มันลึกที่สุดสมมติตัวเนี้ยมีแปดตานะครับเขาจงไว้แค่สองตาบนหรือประมาณสี่ตาบนนะครับเพราะว่าตัวตาข้างล่างนะครับมันจะมันจะขึ้นแล้วมันจะเป็นเงานะครับขึ้นเป็นเงาโอกาสที่ว่ามันมันสิขึ้นจากใต้ดินลำต้นมันขึ้นมามันจะแข็งแรงเรือมันจะโตเร็วกว่านะครับแต่ขันเขาปลูกเสียบซ้ำนี่แล้วก็เลี้ยไว้ตางเครื่องนะครับโอกาสที่ว่าขันหักมันบ่ลงพื้นโอกาสที่ว่าลำลำต้นของหญ้าหวานนี่มันจะโตซ่านะมันจะสูงนะครับการปลูกเสียบแบบมันก็ได้แต่ว่าต้องเสียบลงลึกครับผมให้มันโผล่จากตาสองตาเหตุผลคือต้องโผล่โผล่จากตาสองตาก็คือ ให้มันนะครับมารับแสงนะครับเนาะขันขันตาสองตาทั้งเครื่องเนี่ยการปลูกลงไปนะครับขันตาสองตาทั้งเครื่องบ่ขึ้นมารับแสงนะครับตาส้มเนี่ยบ่ขึ้นมารับแสงนะครับโอกาสหญ้าหวานเฮาสิใหญ่สาหญ้ามันจะคุ้มเร็วนะครับหญ้าอื่นมันจะคุ้มเร็วกว่าหญ้าหวานแต่นะครับขันเฮาอ่าเสียบลงไปนะครับเสียบไปเบื้องนะครับก็คือเสียบประมาณนี้ครับผม อันนี้นะครับเสียบประมาณนี้นะครับเสียบประมาณนี้ก็คือให้มันโผล่จากอ่าสามตาสี่ตาก็ได้แต่ว่าท่อนข้างล่างมันต้องอยู่ดินนะครับ ตาที่มันโผล่ขึ้นทางเทิงเนี่ยเฮาบ่ได้เอานะครับเด้อเพราะว่ามันโผล่ขึ้นมาอยู่เพื่อที่จะสังเคราะห์แสงเพื่อที่จะอ่าให้นอที่แทงจากมามาจากอ่าข้างล่างดินมันมันได้แข็งแรงมันสูงนะครับเนาะโอกาสที่มันมันจีลำไงนะมันจีดีนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนอนนอนปลูกเลยนะครับก็คือนอนนอนลงแล้วก็เอากบแต่ว่าต้องให้มันขึ้นตาแบบนี้บ่นั่นนะครับหญ้าหวานเขาสิเน่านะครับแต่ว่าเดินนานี่นาฝนนะครับอ่าล้นพื้นซื่อๆนะครับกระติดนะครับเนาะอันนี้มันเป็นแนวทางการปลูกเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะบางคนปลูกหญ้าหวานบ่ติดกับผมเพราะว่านะครับเพิ่นบ่เข้าใจนะครับเอาตัวนี้คันใดตัวนี้ไปไปกบเลยนะครับ เน่าสูงนะครับขันบ่บ่มแต่คันในตาแบบนี้ไปนะครับไอ้ล้นพื้นซื่อๆนะกระตกนะครับเออกระติดนะครับบ่ได้บ่โพดนะครับอ่าอันนี้ผมเห็นเบื้องนะครับแล้วก็ สำหรับคนที่ปลูกแบบนี้นะครับเด้อปลูกแบบเสียบลงไปซ้ำนี่นี่ครับแล้วก็นะครับเสียบลงไปแบบนี้ปลูกแบบเนี้ย นะครับความแตกต่างมันสิมีซุ้มนี่นะครับหญ้าจะคุ้มก่อนแต่ว่าขันซุ้มนี่ขันนอมันพ่นมาจากดินแล้วนะครับนอนี่ขันพ่นมาจากดินนะครับอ่ามันสิใหญ่เร็วกว่าแต่ว่าซุ้มนี่นี่ครับตามันขึ้นเร็วครับ มันแตกเร็วแต่ว่าใหญ่ซ่าแล้วก็หญ้ามันอยู่คุ้มกวนเพราะว่ามันบ่ได้ขึ้นจากดินหากมันบ่หากการเจริญเติบโตมันบ่ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับการที่มันจะได้รับอ่าได้ได้ได้รับอ่าโปรตีนหรือว่าได้รับอิหยังมาจากดินนะครับได้รับการปรุงแต่งมาจากดินนะครับมันสิหน่อยนะครับเดี๋ยวสิพายางเบิ้งนะครับป้าหญ้าหวานนะครับขันมันบ่ลมกวนนะครับ <laughs> บ่ลมกวนว่าฝนตกแห้งผมปลูกไว้ให้หนูนะครับผมปลูกไว้ให้หนูประมาณ อ่าประมาณจัก สี่ไร่กว่านี่แหละทั้งหนูทั้งงัวนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งขาวๆยางเบิ้งขาวๆนะครับแล้วสิให้ไปเบิ้งว่าผมปลูกห่างกันแค่นะครับแค่ประมาณอาจจะครึ่งเดือนนะครับ บ่ใหญ่เลยนะครับขันผู้ผู้ใดไปเห็นคลิปเนี่ยสิฮู้ว่าหญ้ามันคุ้มกว่านะครับอันใดที่ว่าปลูกก้อนตัวนั้นนะครับปลูกแบบเดียวกันปลูกปลูกวันปลูกเดียวกันเออผมจ้างคนมาปลูกครับผมเสียบธรรมดานี่แหละข้าเจ้าว่าดินมันแข็งข้าเจ้าบ่เสียบให้ลงลึกนะครับหญ้าบ่ใหญ่เลยนะครับหญ้าอื่นมันคุ้มกว่าแต่อันใดที่ผมปลูกเองก้นปลูกที่ว่าลงให้มันลึกๆแบบนี้นะครับหญ้าใหญ่เร็วนะครับเนาะถ้าไปเบิ่งอันนี้ฝั่งนี้เป็น เอ่อเป็นเป็นหญ้าที่ว่าก้นปลูกหมดนะครับเนาะมันใหญ่เร็วนี่ อันนี้ฝั่งนี้เป็นหญ้าที่ก้นปลูกหมดอยู่นี่มีประมาณสองไร่กว่าครับผม อ่ามันต้องเอาโดรนมาบินเบิ่งนะครับมันยังจะเห็นมันยาวไปพุ่นนะครับเนาะ ก็ปลูกไว้มันมันยาวมันยาวไปฝั่งพุ่นครับผม ถึงให้งัวให้หนูไปนะครับอ่าฝั่งนี้นะครับเนาะ อ่าฝั่งฝั่งฝั่งนี้ก็คือปลูกปลูกกวนปลูกกวนต้นโตทั้งพีได้ประมาณจักอ่าเดือนกว่านะครับเนาะฝั่งนี้ก็คืออ่าสมมุติอันนี้ได้ได้หญ้าหวานตัวนี้ได้ได้หาเดือนตัวนี้ก็อยู่ประมาณสี่เดือนแต่ว่าตัวนั้นสามเดือนบ่ใหญ่ขึ้นเลยเพราะว่าหญ้ามันคุ้มเพราะว่าคนปลูกก็คือเสียบให้มันเสียบแค่ลงดินซื่อๆนะครับตามันโผล่จากดินหลายหาตาหกตานะครับบัดนี้หญ้ามันก็เลยบ่ใหญ่อันอื่นมันก็เลยคุ้มนะครับเนาะแต่ว่าฟังพี่นี่ย่างออกไปเนี่ยหลงกับผมให้ก็อ้อยกับผมแล้วคือหญ้าหวานนะครับมันดีบางไหนมันดีแบบ ตามันหลายขอมันสั่นแล้วก็คือมันนะครับอ่าสมมุติเขาเสียบลงไปสิบตามันจะแตกมาสิบเอ็ด สิบสองตาบ่คือหญ้าอันอื่นหญ้าอันอื่นเนี่ยเขาเสียบลงไปนะครับมันมีขอมันยาวนี่ตาสองตามันขึ้นมันก่อล้ำมันก่อมันน้อยนะครับเบิ้งเสียมาเบิ้งก่อที่ผมตัดออกก็ได้นะครับว่าอันนี้มันไก่งัวนะครับมันไก่งัวผมก็เลยต้องตัดออกเพราะว่ายุงยุงมันสิหลายนะครับเนาะ อ่าตัวนี้ก็ผมเบิ้งเบิ้งกอนะครับเนาะเบิ้งกอตัวเนี้ยนะครับขึ้นมาหลายแห้งนะครับอันนี้ปลูกแค่ลำหนึ่งลำหนึ่งกับประมาณแค่อ่า ลำหนึ่งแค่ประมาณบ่เกินสิบตานะครับขึ้นมาเป็นร้อยนอนะครับอันนี้คือกันครับผมที่ตัดออกนะครับปลูกลำหนึ่งบ่เกินสิบตาขึ้นมาเป็นร้อยนอนะครับที่ตัดออกจากงัวฟังพุ่นนี่แห้งหลายครับผมนี่พี่พี่แห้งหลาย อ่าก็คือนะครับก็คือมันมันในลักษณะคนปลูกเข้าใจครับอันนี้คือคนปลูกเข้าใจนะครับ โอ้โอ้โอ้ ฝนฝนแห้งกับฝนแห้งผมว่าจิพายางกับเบิ้งฟังฝุ่นละ อ่าฟังฝุ่นเนาะแล้วผมจิพาไปไปฟังฝุ่นก่อนแล้วจังนั้นเนาะ แล้วก็จิยางอ่าเดี๋ยวหาวิธีอ้อมก่อนครับมันมีแต่ปลาหญ้านะครับเนาะฟังฝุ่นปลูกแตกต่างกันแค่สองสามอาทิตย์แต่ว่าคนปลูกปลูกบ่เป็นครับผมหญ้าบ่ใหญ่เลยอันอื่นคุ้มหญ้าเลยนะครับเนาะมันบ่มันบ่ใหญ่คือฟังผีเลยฟังผีนี่ก้นปลูกหรือว่าเสียบลงไปให้ลึกหญ้ามันใหญ่ขึ้นมาถ่วมหัวแต่ฟังฝุ่นนี่นะครับบ่สู่บ่สู่หญ้าตามธรรมชาตินะครับคนปลูกบ่เป็นนี่สิบ่สู่หญ้าตามธรรมชาติเนาะ อ่าเดี๋ยวจะพาลุยน้ำจังไรครับผมพอฝนตกดีครับขอนแก่นบ่แรงครับปีนี้แต่ว่าบ่ได้กินหรอกของ <laughs> มันมาหลาครับผมอันนี้นะครับเนาะนี่นี่นี่อันนี้คือปลาหญ้าหวานที่ผมตัดออกนะครับเนี่ยผมปลูกแค่ ผมปลูกแค่สิบตานะครับเนาะหรือหรือลำหนึ่งเสียเนี่ยผมตัดออกขึ้นมาเป็นอ่ายี่สิบสามสิบเนาะครับเนาะซุ้มหนึ่งคือกันครับปลูกแค่ปลูกแค่แบบแค่คอน้อยๆซ้ำเนี่ยคอน้อยๆซ้ำเนี่ยครับเบื้องการขึ้นของเขาอันนี้คือคนปลูกเป็นมันนี่ขึ้นในลักษณะแบบนี้แต่ขันเขาปลูกโพ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนมาเห็นนะว่าคือปลูกโพหลาย ขันเขาปลูกโพหลายนะครับมันนี่ขึ้นน้อย อันนี้นะครับสมมติผมผมปลูกนี่อาจจะไม่ยากขนาดนี้ดอก เนี่ยผมปลูกประมาณซ้ำนี่ก็มีนะครับเนาะขันเขาไอ้ตามันโพจากตาสองตาซ้ำเนี่ยครับไอ้โพขึ้นจากดินซ้ำเนี่ยนะครับมันนี่ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ละขึ้นมาหลายแต่ขันเขาเพียขึ้นมาปลูกโพเสียนะครับ มันจะใหญ่สากับผมมันใหญ่สากับไหนจะพายังไงเบิ้งแต่ว่าลุยน้ำไปก่อนครับลุยน้ำไปก่อนฝนตกดีนะครับ ลุยน้ำไปก่อนนะครับอันนี้เป็นป้าหญ้าหวานนี่ผมปลูกไว้ประมาณ ประมาณสี่ไร่ครับผมปลูกให้หนูนะครับให้หอดงัวได้นะครับเนาะ แล้วก็มีระบบน้ำครับผมมีระบบน้ำ อันนี้ก็คือนะครับมันก็มีหญ้าแกมน้ำบ่ได้อ่าหญ้ากับผมทั้งทั้งหญ้าส่งหนูทั้งหญ้าเลี้ยงงัวนะครับกำลังกำลัง กำลังอ่าของงบประมาณนะครับของงบประมาณจากผมทำวิจัยนี่แหละ <laughs> จากกับของนี่แหละครับที่ อ่า กำลังอีสื่อเคียงซับนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ให้ย่างให้เบื้องก้อนนะครับเนาะกำลังอีสื่อเคียงซับ มาได้ปะล่ะ
<laughs> ย่างไปฮอดไสนี่
ละ กำลังอีสื่อเคียงซับผุนค่ะค่ะมองเห็นนะครับเนาะ เดี๋ยวให้กล้องเบื้องจังน้อยนะครับค่ะค่ะมองเห็นทั้งทั้งผุนนะครับก็คืออันนี้คือพื้นที่อยู่ประมาณสองไร่กว่านะครับสองไร่กว่า สองไร่กว่าที่เป็นป่าหญ้าหวานทั้งหมด อ่าเป็นป่าหญ้าหวานทั้งหมดแล้วก็ทั้งพุ่นนะครับเนาะ ทั้งพุ่นก็อีกประมาณสองไร่แต่ว่าทั้งพุ่นมันจะใหญ่สาก็ฟังผีปลูกห่างกันแค่เดือนเด้อคนปลูกปลูกว่าเป็นนะครับคนปลูกก็คือเสียบลงไปหน่อยๆซ้ำนี้ นะครับ สำหรับคนปลูกปลูกก็เป็นนะครับก็คือเสียบเสียบลงจากพื้นประมาณเนี่ยซ้ำเนี่ยนอกนั้นตาทั้งเทิงมันเหลียมาสี่หาตาแล้วมันมันจะใหญ่ซ่าครับผม ไปเบื้องนะผุนครับมันจะใหญ่ซ่าก็คืออ่าหญ้าอื่นมันจะคุ้มกว่านะครับเนาะ นะครับ อันนี้อันนี้นะครับ แปลงเนี่ยนะครับปลูกซ่านะครับปลูกซ่าก็แปลงผุ่นแค่เดือนเดียว แต่ว่าแปลงนี้นะครับ หัวจะขึ้นหัวจะขึ้นเพราะหยังเพราะว่าเพิ่นปลูกผิดก็คืออ่าปลูกนะครับ ให้หญ้ามันพ้นจากดินสูงโพดก็คือขึ้นมาจะว่าจักตาขึ้นมาแบบหกเจ็ดตานะครับอยู่ในดินแค่อ่าสองสามตานะครับมันก็ได้เป็นลักษณะแบบนี้ที่ว่าใหญ่ซ่าอันนะครับคันไม่เห็นช่วงที่ว่าหญ้า หญ้าที่ว่าหญ้าตามธรรมชาติมันขึ้นปกเนี่ยมันเถียงสิเบิ่งบ่ได้ครับแทบสิบ่เห็นหญ้าหวานเลย แต่ว่าอันนี้ก็เออเริ่มที่จะเห็นปลายหญ้าหวานแล้วเพราะว่าหญ้าธรรมชาติมันมีอายุของมัน สมมติว่ามันโตได้แค่สองสามเดือนมันก็ยุบลง แต่ว่าหญ้าหวานมันอาจจะได้สองสามปีจังซี่นะครับเนาะอันพุ่นนะเบิ่งสุดพุ่นนะครับเพราะผมปลูกอยู่ประมาณสี่ไร่นะครับเนาะฟังฟังสองไร่ฟังพุ่นนะครับสองไร่กว่าฟังพุ่นเนี่ยท่วมหัวครับผม อ่าฟังพุ่นก็เป็นหญ้านี่เปียนะพอปลูกไว้ให้หนูนะครับเนาะปลูกไว้ให้หนูแล้วก็ไว้ให้งัว ไม่ให้หนูให้ไว้ให้งัวนะครับกับพามาเบิ่งกับผมกับพามาเบิ่งแล้วก็ เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากปลูกเด้อครับผมปลูกว่ายากนะครับหญ้าหวานนี่ล้นที่ดินกับปลูก แต่ว่าเขาต้องฮู้วิธีการปลูกนะครับขันบ่ฮู้วิธีการปลูกนี่นะครับยากนะครับยากในการจัดการนะครับเบิ่งจังซี่นะครับ อ่าจ้างคนปลูกนะครับ ว่ามันสิง่ายบ่แม่นนะครับเฮ็ดผิดนะครับบ่คือคุณลุงปลูกอ่าคิดว่ามันสิได้ดีนะครับเนาะมันสิง่ายกว่ากันปลูกได้เร็วปลูกเร็วปลูกเสร็จงานเร็วก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าผลผลในการได้นะครับ มันมันบ่คุ้มกับเสียนะครับ อันนี้ต้องมาได้หญ้าออก อันนั้นนี่นะครับฟังคุณนี่แทบสิบ่ได้ดกหญ้าเลยนอกจากสิเป็นอ่าต้นอิหยังมุชิวๆนี่นะครับจำชื่อบ่ได้คือกันที่มันขึ้นเนาะ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิธีปลูกหญ้าหวานนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครับของหนูนาอาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ